ไม่ค่อยบ่อยค่ะ โอ้ใคร ใครพิมพ์ไม่ค่อยเก่งเนี่ยส่งสติกเกอร์ก็ได้ เย่เย่มาทันอีกแล้วสวัสดีพี่เมย์ครับ <laughs> เป็นไงพี่เมย์งวดก่อนเอ้ย เจ็บใจวะ บูชาปู่รวยล้นฟ้ามาถูก ทุกงวดเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม อาจารย์พูดถูกค่ะ ปู่อยู่ในใจนึกถึงทีไรฉันช่วยทุกครั้งปู่เวทเท่าไหร่สี่เก้าเก้าครับปู่เวท อ่ะเดี๋ยวผมหาหวยผมก่อนอยู่นะเขียนไว้แล้วนะ อยู่ใส่เนาะ เขียนให้ใหม่เลยไหม เอาเขียนใหม่ให้เลย หนึ่งมีนา แป๊บหนึ่งนะครับเขียนให้แป๊บหนึ่ง เนี่ยเรียบร้อย ป้าดคนเบิงข่อยหลายแถมมือนี่ แปดหมื่นคนสวัสดี เอฟ ซี สองแสนกว่าคน คนทักไลน์รัวเลยครับตอนนี้อ่ะ งวดนี้นะครับผมฟันเลยว่าหกมาล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่นะครับเลขอะไรก็ได้ขอแค่มีหกงวดนี้รวยไปหาซื้อเลยหกสองสองหกนะครับไปหาซื้อเลยหกสองสองหกหรือสามตัวก็สี่หกสองก็ได้แต่ว่าผมเน้นไปที่หกสองนะครับใครรูดหลักหกได้คือรูดเลยนะครับไปหาเลยหกสองสองหกนะอืม นะ ผมก็มั่นใจพอสมควรแต่ว่ามีหกแน่นอนครับงวดนี้ มีหกแน่นอนนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับพิมพ์คำว่าอยากบูชาหรือว่าพิมพ์คำว่าอยากเข้ากลุ่มเพจเด้งแชทไปหาให้เพจจริงไม่ขายหวยนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดนี่ไม่มีปักเว็บนะ อ่าแล้วก็ แจ้งแอดมินว่าอยากได้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมมาให้ดูอีกรอบดีกว่า เนี่ย หรือว่า add ไลน์ไว้ก็ได้ยังไม่บูชา add ไว้ก็ได้เผื่อเวลาหาอาจารย์ตัวจริงจะได้เจอเนี่ยเหมือนพี่เขาเนี่ยดู เนี่ยพี่เขาก็ทักไป เนี่ยเนี่ยเพจมันจะเด้งเลยสวัสดีคุณนั้นคุณนี้นะมันจะมีรายละเอียดนี่ท้าวเวสนะครับที่ผมใส่เนี่ยเนี่ยบูชาดีมากยอดจองเป็นพันนะ ปีนี้ปู่เวทแรงพุทธคุณแรงนะแล้วก็พุทธคุณแรงแล้วก็บูชานี่โชคลาภแคล้วคลาดวาสนาป้องกันภัยนี่ สุดจริงนะครับอืม เนี่ยแต่ว่าคนทุนน้อยเขาก็มีเนี่ยสวัสดีค่ะบูชาธูปปู่เนี่ยธูปปู่ก็ร้อยเก้าเก้าต่อหนึ่งชุดได้เก้าแท่งจัดส่งฟรีพี่เขาก็รับเลขบัญชีโอนเงินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พี่เขาก็แจ้งที่อยู่เบอร์โทรให้พิมพ์มาอย่างเงี้ยปั๊บรับยอดรอเข้าห้องแค่นี้ ไม่ยากเลยนะครับ ลิงก์ที่ปักหมุดก็ได้เนาะ ทำไมมีผมเห็นแต่สติกเกอร์ผมไม่เห็นอ่าใครเม้นอะไรเลย สาธุหกสองสี่หกสองอ่ะพิมพ์มาว่า รัฐบาลไทยฟันหกสอง ธูปปู่หมดแล้วค่ะจุดแล้วปังมากเป็นไงพี่พิสมัยบูชาธูปปู่ไปแล้วเป็นไง ปู่เก้าเสียนมาแล้ววันนี้เคล็ดลับอะไรดีแนะนำ หลวงปู่ไหมครับโอ้โหใช่พี่ที่มากับแฟนป่ะที่มาจากกรุงเทพที่มาเหมา เหมาที่สำนักไปใช่ไหม ไม่มานานแล้ววันนี้ต้องมาแล้วแหละนะฮะงวดก่อนมานะครับไม่ใช่ไม่มาหกสองใช่ไหมไม่มานาน ขอนอนก่อนนะพรุ่งนี้ไปวัดโอ้สาธุครับพี่สมพรขอบคุณที่มาดูนะครับฝากแชร์ด้วยนะพี่สมพร ขอบคุณดาวสามร้อยสิบดวงนะครับพี่อรไทยขอบคุณมากครับ อ่ารัฐบาลไทยหกฟันหกสองพิมพ์มารัฐบาลไทยหกฟันหกสอง ปู่นะครับเก้าเสียนที่บูชาไปนะครับคือปู่องค์ดำนะครับคือไม่มีอะไรมากทุกวันพระนี่คือ ขอพรจากตรงนั้นได้เลยนะครับไปถึงก่อนอื่นเลยต้องจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง อ่ะก่อนนะครับจุดอัญเชิญท่านเข้าบ้านธูปสิบหกดอกก่อนนะครับเพื่ออัญเชิญปู่เข้าบ้านนะครับพออัญเชิญเสร็จนะครับทุกวันพระนะครับเราก็ขอพรตรงนั้นได้เลยนะครับ นะครับคนดูน้อยนะครับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยคนดูน่าจะหลักหมื่นเลย วันนี้คนดูน้อย เนี่ยคนทักมาบูชาเต็มเลย แคปหรือยังแคปแล้วบอกว่าแคปแล้วหน่อย เนี่ย มีหกหกอะไรก็ได้เนี่ยติดเลย สี่หกสองสี่หกสี่สองหกสองก็ได้หรือชอบหกเก้าก็ได้หกห้าก็ได้หกศูนย์ก็ได้หกหนึ่งก็ได้หกแปดก็ได้คือจับมาใส่ได้เลยกับหกเนี่ยใครใจถึงนะ หลักหกรูดเลย รวย มหารวยมหาเศรษฐีบูชาปู่พญานาคมาแล้วค่ะอนุโมทนาสาธุรอขอขมากรรม ให้น้อยดีนะ นะ คือชอบจริงๆชอบแค่ตัวนี้เลยเนี่ยเนี่ย แต่ว่าสามตัวเนี่ยผมคิดว่ามาด้วยกันเนี่ยชอบหมดแหละเนี่ยเนี่ยแต่เน้นตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย หกสองเราซื้ออะไรไว้ด้วยซื้อเก้าสองสิครับไว้ด้วย เนาะ ทำไมกลับหัวโดนเละเทะงวดก่อนเนี่ยหนึ่งกับเจ็ดไปเลือกหนึ่งสัวคักให้เลือกเจ็ดซะถ้าเลือกวิ่งเจ็ดในเด้งบนล่างงวดก่อนธูปปู่มา ดูผิดหกสี่สองได้เหมือนกันครับ <laughs> ธูปปู่มาเก้าเจ็ดสามมันออกห้าเก้าเจ็ดป๊อดเลขกับมาอันอีกมาอันคักอันแน่ตอนนี้อันฮอนหวยลาวเด้ หวยลาววันนี้ออกสี่ศูนย์เจ๊ฟองเบียร์เข้า เข้าทุกวัน โอ้ช่วงนี้เป็นนาทีทองของเจ๊ฟองเบียร์ด้วยปกติแกมาดูไลฟ์สดผมนะวันนี้แกคงเงินทับก็เลยไม่ได้มาดูนะ เงินทับแล้วเจ๊เดี๋ยวโทรไปแซวกันนะเงินทับบ่เนี่ย เงินทับแล้วบ่